สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณยายจะพามาปลูกนะคะ เจ้าต้น เศรษฐีก้านทองนะคะเศรษฐีก้านทองพอดีมีเพื่อนบ้านให้มา เพื่อนบ้านให้มานะคะเป็นเศรษฐีก้านทองก็คือก้านมันจะเป็นสีทองนะคะก้านมันจะเป็นสีทองแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าเศรษฐีก้านทองนะคะพอดีให้มาแล้วพอดีคุณยายก็อยากจะขยายนะคะคือ เศรษฐีก้านทองนี้มันเป็น ต้นไม้มงคลนะคะเป็นต้นไม้มงคลเหมาะที่จะปลูกไว้เป็นสิริมงคลแก่บ้านเรานะคะคุณยายก็ขอเข้ามานะขอเข้ามาเขาก็ให้มาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เจ้าต้นเล็กนี้นะคะมันก็เกิดจาก คือมันจะ ออกต้นใหม่เนี่ยมันจะมีดอกนะมันจะมีดอกแล้วดอกมันก็หล่นนะหล่นแล้วมันก็จะเกิดต้นเล็กขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมีดอกนะแต่ไอ้ต้นที่เอามานี้ไม่มีดอกนะเนี่ยมันมีดอกเสร็จแล้วดอกมันร่วงพอร่วงเสร็จแล้วนะคะอันนี้มาจากเพชรบูรณ์นะมันก็จะเป็นดินทรายนะคะเป็นดินทรายนะคะเนี่ย นะคะเขาก็จะมีเขาเรียกว่ามีอะไรอ่ะมีไข่นะมีไข่ นี่ก็มันก็จะเกิดลูกได้เกิดลูกไข่นี้มันก็จะเกิดต้นใหม่ได้นะคะ เนี่ยเขาก็ให้มานะให้มาเดี๋ยวคุณยายจะเอามาปลูกไว้นะคะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านนะ สะสมไปเรื่อยๆนะคะ แรกๆต้นเล็กๆเขาก็ยังไม่เป็นทองเท่าไหร่นะ เดี๋ยวพอต้นใหญ่อันนี้ นี่นะคะอันนี้ต้นใหญ่ คุณยายก็จะมาแยกนะคะพอดีมองเห็นว่ามันแยกกระถางได้นะคะมันแยกได้อีกหนึ่งกอนะคะคุณยายก็จะแยกนะคะแยก ปลูก แล้วก็มีดเฉือนเลย แล้วก็ดูนะคะให้มันติดรากด้วยนะคะ แข็งเหลือเกิน นะคะอันนี้ก็ได้อีกหนึ่งต้นนะคะได้อีกหนึ่งต้นนะคะ ปลูกโดยมันขึ้นได้สองวิธีนะคะคือการแยกกอนะคะแยกต้นจากกอมันนะคะแยกต้นใหม่จากกอนะคะกอเก่านะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเมล็ดมันร่วงนะคะเมล็ดมันร่วงมันก็จะเกิดเป็นต้นแบบนี้นะคะ ต้นใหม่ขึ้นมานะคะแล้วก็สามารถที่จะเอาไปแยกปลูกได้ พวกนี้นะคะที่จริงถ้าเรามีกระถางเล็กๆนะเราก็แยกไปเลยเนี่ยแยกปลูกได้หลายกระถางนะคะ นี่สามารถปลูกได้หลายกระถางนะ เขาจะเกิดง่ายนะเกิดง่ายแล้วก็โตไวนะคะโตไวนะคะ แต่ อันนี้คือไม่ชอบแดดนะคะถ้าแดดแรงๆมากๆแล้วใบก็จะไหม้นะคะใบจะไหม้นะคะวิธีการปลูกก็ง่ายๆนะคะก็ปลูกแบบทั่วๆไปนะคะก็ใช้ดินนะคะ เพราะว่าของเขาเป็นดินทรายมาเนี่ยเราก็ควรจะใช้ดินของเราเนี่ยที่ผสมกับกาบมะพร้าวนะคะ ดินร่วนนะผสมกาบมะพร้าว เดี๋ยวคุณยายจะปลูกก่อนนะ ปลูกก่อน นะคะเดี๋ยวลงกระถางก่อนนะคะลงกระถางก่อน เดี๋ยวค่อยดูนะคะเดี๋ยวค่อยดูปลูกต้นเล็กนะแป๊บนึง อันนี้เป็นดิน อันนี้เป็น ดินที่คุณยายใช้นี่ ดินที่คุณยายใช้นี่เป็นดินผสมกากมะพร้าวนะ โอเค อันนี้คือกอต้นเก่านะ ต้นใหญ่นะ ต้นแม่มันนะ อันนี้เป็นต้นแม่มัน แล้วก็ต้นลูกมัน ต้นลูกมันก็จะปลูก ใช้ดินทั่วๆไปนะ ดินทั่วๆไป เอาดินใส่ก่อน ใส่ดินก่อน เขาซึ่งที่บ้านเขาปลูกอยู่ในที่รำไรนะ ในที่รำไรคือไม่ร้อนไม่อากาศไม่ร้อนจัดเกินไปนะคะ อยู่ในที่ร่มนะคะ แต่ถ้าออกแดดโดนแดดมากๆกับใบเขาจะไหม้นะคะ ใบไหม้ ถ้าเป็นไม้ที่ให้ความสวยงามนะคะ ให้ความสวยงามแล้วก็เป็นไม้ที่เป็นสิริมงคลนะคะ คือความสวยเขาจะอยู่ที่ก้านนะคะ ก้านใบจะเป็นสีทองนะคะ ก็สวยงามนะคะ สวยงาม นี่ค่ะวิธีปลูกก็แบบนี้นะคะ ก็ให้อยู่ในที่อากาศรำไรนะไม่โดนแดดจนเกินไปนะคะโอเค ค่ะเดี๋ยวคุณยายก็จะปลูกต่อไปนะคะ จะปลูกต่อไปคุณยายก็จะมาแค่เล่าว่าวันนี้คุณยาย ได้ นะคะ วันนี้คุณยายได้นะคะเศรษฐีก้านตองนะคะ มีเพื่อนบ้านเอามาจากเพชรบูรณ์ให้นะคะ ก็เอามาปลูกนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์นะคะ เพราะว่าเห็นแล้วมันสวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมากถ้ามันงามหมายว่า มันสมบูรณ์เต็มที่นะใบมันจะใหญ่มากเลยนะคะใหญ่จะใหญ่มากแล้วก็มันจะโตเร็วนะคะ โตเร็วนะคะ วันนี้ก็คุณยายได้ไม้ที่ถูกใจนะคะ เป็นเศรษฐีก้านทองนะคะ เพื่อมาประดับบ้านนะคะ ประดับบ้านปลูกไว้เป็นสิริมงคลแก่บ้านนะคะ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเรานะคะ แล้วก็หามาปลูกไว้ต้นไม้ที่เป็นสิริมงคลดีๆนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคุณยายนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย